สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของกุนขแมร์แล้วก็มวยไทยแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้เลยไทยกับกัมพูชาโซเชียลนี่ก็โอ้โหกำลังพูดกันขัดแย้งกันเยอะแยะนะครับมีการโต้ไปโต้กันมาแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องหลักเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดประเด็นอะไรต่างๆ นานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตียโก้ครับที่เขาเรียกว่าโดนลิบเข็มขัดแชมป์โลกขององค์กรมวยโลกถามว่าสมควรไหมก็ต้องบอกว่าสมควรแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับตัวเขาอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรให้เสียหาย แต่ว่าแน่นอนนะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ก็ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลยทำให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งและการเคลมอะไรต่างๆ นานามากมายฝั่งก็คือแรงงาน <laughs> แรงงานกัมพูชานี่ก็โดนลูกหลงไปด้วยแล้วก็มีคนกัมพูชาบางคนที่มาพูดเรื่องนี้ก็โดนทัวร์ลงไปเยอะแยะนะครับคือล่าสุดนะครับทางเพจดังเลย World Forum ข่าวสารต่างประเทศซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นเพจระดับโลกเขาก็ได้พูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะทำไมกัมพูชาถึงอยากได้มวยไทยก็คือทำไมกัมพูชาเนี่ยถึงเคลมว่ามวยไทยเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์เรียกว่ารู้กันไปทั่วโลกนะครับมีการวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาไม่ทราบว่าทางกัมพูชารู้หรือยังว่าใครๆเขาก็รู้ <laughs> คือใครๆทั่วโลกเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยเคลมมวยไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมวยไทยกับกุนขแมร์เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องเลยกุนขแมร์ก็ไม่ได้เป็นต้นฉบับด้วยแต่ว่าพอเพจ World Forum ออกมาโพสต์อย่างนี้นะครับเชื่อว่า ทั่วโลกเนี่ยก็คงจะรู้แหละแล้วก็ทั่วโลกก็น่าจะติดตามเรื่องนี้อยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ใครจะศรัทธาว่าอยากจะเล่นกุนขแมร์หรือใครอยากจะก็คือใครอยากจะ ซ้อมกุนขแมร์ใครอยากจะซ้อมมวยไทยก็แล้วแต่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า World Forum เนี่ยเป็น World Forum ภาคภาษาไทยซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะทำหรือจะอะไรเนี่ย World Forum ของที่เป็นเพจหลักจริงเขาก็รู้แหละแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยรู้อยู่แล้วอย่างกรณีข่าวของทางเตียโกเตเซล่าเนี่ยก็จะมีเว็บภาษาต่างประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวของอังกฤษข่าวของทางพวกสเปนหรือว่าข่าวอะไรเนี่ยเขาก็มีการตีข่าวเรื่องนี้ด้วยดังนั้น ก็อย่างที่ผมบอกนะครับใครๆก็รู้ว่าทางมวยไทยเนี่ยดังมาก่อนกุนขแมร์แล้วกุนขแมร์ก็พยายามจะเคลมอยู่ก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่น่าอายและชาวกัมพูชาเนี่ยควรจะหยุดเคลมเรื่องนี้ได้แล้ว ผมก็ขอจะอาจจะขอหยิบยก ข้อมูลการโพสต์ของ World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะครับเขาก็โพสต์ไว้ว่ามวยไทยทำไมถูกเคลมตามรายงานกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวมวยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ของมูลค่าอุตสาหกรรมกีฬาของประเทศและเกิดการจ้างเกิดการจ้างงานมากถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คนหรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง ของการจ้างงานในอุตสาหกรรมกีฬาของประเทศอันดับสองรองจากฟุตบอลเฉพาะประเทศไทยอันนี้ย้ำนะครับว่าเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นเป็นรองแค่ฟุตบอลช่วงนี้เราจะเห็นว่า วันแชมเปี้ยนชิพหรือลุมพินีวันหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหชนะแมตช์หนึ่งได้ ได้เยอะมากๆนะครับชนะไฟหนึ่ง เขาก็บอกต่อครับว่ามวยไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยก่อให้เกิดธุรกิจจำนวนมากที่เกี่ยวเนื่องอาทินักมวยค่ายมวยผู้จัดผู้ผลิตอุปกรณ์ครูมวยสื่อโฆษณาการท่องเที่ยวประเมินตัวเลขจริงไม่ได้เรื่องมูลค่าตอบแทนเศรษฐกิจมวยไทยมีมานานแสนนานได้รับความนิยมมากเริ่มจากยุคที่ มีทีวีไม่ต้องเดินทางไปสนามมีการถ่ายทอดสดมวยทางทีวีได้รับความนิยมสูงโดยเฉพาะกลุ่มวัยกลางคนผู้ชายสูงวัยอดีตไทยอดีตมวยไทยถูกมองว่าป่าเถื่อนซาดิสอันตรายต่างชาติไม่ยอมรับซึ่งทางไทยไม่ได้ตอบโต้แต่พัฒนากฎกติกาพัฒนารูปแบบให้ดีขึ้นยุคสมัยเปลี่ยนไปจากเวทีมวยไทยเฉพาะที่เริ่มกระจายสู่เมืองท่องเที่ยวได้รับความนิยมในกลุ่มต่างชาติมวยได้ขยายสู่ต่างประเทศครูมวยหลายคนถูกส่งออกรุ่นสู่รุ่นสร้างชื่อเสียงให้กับมวยไทยและคนไทยปัจจุบันนับสถิติปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีค่ายมวยไทย สี่พัน แห่งทั่วโลก หลังปี สองพัน มวยไทยได้เริ่มได้รับการเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นถ้าการใช้ศอกเข่าเบสิกท่าอื่นถูกพัฒนาประยุกต์ใช้ในยิมออกกำลังกายหลายแห่งผู้จัดมวยไทยเริ่มใช้ production สากลนั่นคือการเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นเด็กสตรีก่อนหน้าจำกัดเฉพาะกลุ่มสูงวัยดูแล้วสนุกการแข่งขันไม่ยืดเยื้อกระชับตื่นเต้นทันสมัยไม่ตกยุคประกอบกับการผลิตสื่อออนไลน์แบบมืออาชีพมีเสียงภาษาอังกฤษกำกับที่ทั่วโลกเข้าถึงรวมทั้งสื่อภาพยนตร์ต่างๆจากฝีมือคนไทยทำให้กระแสมวยไทยดังมากผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอื่นๆตามมารวมทั้งผู้จัดค่ายมวยนักมวยครูมวยมีมูลค่าสูงขึ้น บกตเริ่มจากหลังยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อันนี้นะครับชัดเจนว่าเริ่มจากหลังยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เมื่อเพื่อนบ้านมองว่ามวยของเขาหายไปในยุคเขมรแดงโดยชายคนหนึ่งที่ลี้ภัยในสหรัฐและกลับสู่ประเทศในปลายยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เริ่มเขียนเรื่องราวหรือฟื้นมวยหลักฐานจากท่าทางในรูปแกะสลักในกำแพงอ้างว่าโบกตท่าทางที่มนุษย์โบราณสู้กับสัตว์จากภาพแกะสลักและอ้างว่าสมัยวัยเยาว์ได้เรียนท่ามวยก่อนลี้ภัยในสหรัฐหลังจากนั้นในยุค สองพัน เริ่มมีสมาคมและสอนวิชามวยแต่ไม่ได้รับความนิยมและเริ่มยื่นศิลปะการต่อสู้โบกตเข้าสู่มรดกทางวัฒนธรรมได้รับการประกาศในปลายปี สองพันยี่สิบสอง โบกตยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โบกตมรดกทางวัฒนธรรมแต่ว่าไม่ได้ตอบสนองเศรษฐกิจจึงสร้างกุนขแมร์อ้างว่าพัฒนาจากโบกตหรือคือต้นแบบหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวมากมายพยายามผลักดันกุนขแมร์สู่เวทีนานาชาติสตอรี่จึงเกิดขึ้นมากมายรวมทั้งภาคธุรกิจต้องการจัดไฟเป็นของตัวเองก่อนหน้าจ้าง production ไทยแสงสีเสียงนักมวยสปอนเซอร์แทบจะไทยทั้งหมด มวยเริ่มจากท่าทางสัตว์มีในหลายประเทศมากในสมัยโบราณมนุษย์ล้วนต่อสู้กับสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารหรือเลียนแบบท่าทางสัตว์อาทิตามสื่อมวยตั๊กแตนนกกระเรียนสิงโตช้างเสือต่างๆมวยวัฒนธรรมร่วมไม่ใช่แค่ไทยพม่าลาวเขมรที่มีมวยหลายประเทศนอกนี้ก็มีมวยแต่ถูกใส่อัตลักษณ์ชื่อเรียกของแต่ละชาติที่แตกต่างกันพัฒนากฎกติกาเป็นของตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับในเวทีนานาชาติรวมทั้งการเข้าถึงถูกพัฒนาไปตามรูปแบบรุ่นสู่รุ่นจนได้รับการยอมรับในเวทีนานาชาติและชาวโลกยอมรับผลตอบแทนทางธุรกิจเศรษฐกิจอาชีพมวยและตามมาซึ่งมีมูลค่ามหาศาลปัจจุบันวิเคราะห์ว่าตำนานการยอมรับผู้จัดมืออาชีพค่ายมวยนักมวยความนิยมในประเทศในโลกการแตกแขนงแตกย่อยสอดแทรกมวยไทยไปในรูปแบบต่างๆสู่กลุ่มเป้าหมายต่างๆในโลกล้วนเป็นซอฟต์พาวเวอร์มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมกุนขแมร์ถึงอยากจะอ่าก็คืออยากจะแบบว่าดังเหมือนทางมวยไทยมากอ่ามวยไทยบ้างนะครับก็เลยอ้างซะเลยว่ากุนขแมร์เนี่ยเป็นต้นแบบมวยไทยอะไรประมาณนี้เผื่อว่าจะดังจริงๆก็ถือว่าเขาสร้างกระแสได้จนหลายคนเริ่มรู้จักแหละแต่ว่าไม่ใช่รู้จักในทางที่ดีนะครับรู้จักในทางที่มันไม่ดีมากกว่าว่ามันมีการเคลมกันซึ่งถ้าเขาจะเลือกทางนี้ก็ต้องดูต่อไปนะครับเพราะว่าเขาก็เริ่มมีจัดทัวร์นาเมนต์กุนขแมร์บ้างโดยนี่แหละครับอาศัยเรื่องของการโพสต์โซเชียลทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเหมือนกับว่าเขาอาศัยโซเชียลไทยด้วยแหละ <laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับเรื่องของความนิยมกุนขแมร์เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยเรื่องของมวยไทยดีกว่าแล้วก็มีมีซอฟต์พาวเวอร์คนรู้จักมากกว่าอยู่แล้วส่วนกุนขแมร์จะไปได้ดีหรือเปล่าก็ต้องดูต่อไปจริงๆแหมเหมือนอาศัยท่าของมวยไทยทั้งหมดเลยก็ว่าได้แล้วแน่นอนนะครับว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอยากจะให้เขาอยากจะผลักดันกุนขแมร์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยมากกว่ามันก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจเงินก็จะได้ไหลเข้าประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ